หนอนหนูยาวเลย พ่อคะ
อ่ะ ลองสิลูก อ่ะ ลองสิ นี่โมชิจับตรงนี้ลูก จับตรงนี้ เอาลูกปัดขึ้นมา ดันเข้าไป ดันให้มันทะลุฝั่งโน้น เออ ดันให้มันทะลุ ได้ไหม ลูกนี้มีปัญหามั้ง ไหนดู เพชรอย่าโยนสิคะลูก เอาลูกอื่นนะ ลูกอื่น อ่ะ โมชิ จับลูก โมชิมองอันนี้ลูก อย่าไปมองเขา มือจับให้มันมีแรงหน่อยลูก บีบให้มันแน่น ดันเข้าไป นู่น ให้มันทะลุฝั่งโน้น เห็นไหม ดึง ดึง ดึงเชือก เออ ให้มีสมาธิหน่อย เฮ้ย อะไรของเพชร